สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madenz Channel นะครับ กับวันนี้ Madenz Eating วันนี้เราจะพามากินร้าน hotpot ร้านหนึ่งกันนะครับ ร้านนี้เนี่ยไปออกเลยว่าเป็นร้านที่โด่งดังมากในสิงคโปร์นะครับ ที่สิงคโปร์นี่คือรอคิวนานกันวนไปเลยนะครับ แต่ว่าที่ไทยนี่ walk in สบายๆนะครับ ตอนนี้ร้านอยู่ที่พระราม 9 ชื่อร้านว่า Beauty in the Pot นะครับท่านผู้ชมก็คือร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้าน hotpot ชื่อดังจากสิงคโปร์นะท่านผู้ชม แล้วก็จุดเด่นของเขาคือเรื่องน้ำซุปนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าน้ำซุปเป็นน้ำซุปโฮมเมดนะครับ แล้วก็เน้นในด้านของเรื่องสุขภาพแล้วก็ความงามนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะซุปที่เด็ดเลยก็คือซุป collagen สุดแสนอร่อยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ร้านนี้สวยตั้งแต่หน้าร้านยันกินเสร็จ กินก่อนกินก็คือสวยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Beauty in the Pot จะเป็นยังไงกันนะครับวันนี้
สำหรับตัวเมนูนะครับก็เป็นเล่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเขาให้กดสั่งในเมนูในแท็บเล็ตได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวเมนูของเราเนี่ยก่อนอื่นเราต้องสั่งน้ำซุปก่อนนะ น้ำซุปเขาจะมีให้เลือก 4 ช่องนะครับท่านผู้ชมเยอะสุด 4 ช่อง แล้วก็ 2 ช่องหรือช่องเดียวก็ได้นะ หรือจะสั่ง 4 ช่องแต่ว่าน้ำซุปเลือกแค่ 2 อีก 2 เป็นน้ำเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวน้ำซุปของร้านเนี่ยเป็นทีเด็ดเลยนะครับ ทีเด็ดของร้านนี้เนี่ยเขามีแรงบันดาลใจมาจากการสร้างความงามนะรับประทานเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำซุปทีเด็ดก็คือซุป collagen นะครับผม collagen เนี่ยเขาปรุงอย่างพิถีพิถันเคี่ยวนานกว่า 8 ชั่วโมง ซึ่งผมรู้สึกว่าซุป collagen ร้านนี้เนี่ย อร่อยมากแล้วก็กินได้เรื่อยๆ ไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่รู้สึกแปลกๆอ่ะกินแล้วอร่อยแล้วก็รู้สึกมีสุขภาพดีนะครับถัดมาเป็นซุป mala นะซุป mala นี่ก็อร่อยนะครับก็คือมีความเผ็ด3ระดับ อร่อยในระดับ mala ที่คุณภาพดีเลยนะครับไม่ใช่ mala ที่มันไม่อร่อยแล้วกัน ก็คือ mala เขาอร่อยนั่นแหละ <laughs> นะแล้วก็ซุปมะเขือเทศอีกอันนึงในที่เด็ดอันนี้ผมก็ชอบมากนะครับอร่อยซดได้ไม่รู้ว่าซดได้ไหมแต่ว่าก็ซดประจำนะครับ ซุปมะเขือเทศแล้วก็ถัดมาเป็นน้ำซุปเห็ดรวมนะอันนี้เป็นน้ำซุปเห็ดรวมมังสวิรัตินะครับก็คือผสมเห็ดหลายๆอย่าง มีซุปมะพร้าวนะครับก็คือมีการเพิ่มเนื้อมะพร้าวลงไปด้วยในตัวน้ำซุปนะครับสำหรับซุปมะพร้าวถ้าใครสั่งแล้วก็มีไก่แช่เหล้านะครับคืออย่างที่บอกไปนะครับร้านนี้มันเด็ดที่น้ำซุปเนาะเพราะว่าเขามีวัฒนธรรมแล้วก็แรงบันดาลใจมาจากกินเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็สวยงามนะเพราะฉะนั้นน้ำซุปเนี่ยคิดว่าน่าจะซดได้นะแต่ผมก็ซดตลอดไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็อร่อยดีส่วนเมนูเนี่ยก็มีหมูมีเนื้อให้เลือกตามสไตล์ hotpot นะครับก็คือจะมีหมูเยอะมากแล้วก็มีเนื้อมี กุ้งปูปลามีซีฟู้ดด้วย นะครับมีซีฟู้ดด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากจะลองเนื้อมีเนื้อ A4 ด้วยนะครับก็คือเป็นเนื้อ A4 นะอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ของหวานก็มีด้วยนะครับลองดูที่ท้ายเล่มเมนูค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ผักต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ review ตัวเมนู
อันนี้ก็จะเป็นการสั่งเมนูผ่านแท็บเล็ตนะครับ ก็จะมีให้มาจิ้มจิ้มเล่นกันได้เลยนะครับ มีรูปภาพให้ดูว่าเมนูมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะเลือกหมูไก่กุ้งอะไรอย่างนี้ก็มีหมดเลยในนี้นะครับ ตามเล่มเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูหมูทั้งหลายแล้วครับ จริงๆมันจะมีลูกชิ้นด้วย แล้วก็มีพวกเกี๊ยว มีลูกชิ้น แล้วก็หมูสไลด์เนื้อสไลด์นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นการสั่งน้ำซุปนะครับ ที่หน้าแรกเราสามารถสั่งได้เลยว่าจะเอา4ช่อง หรือว่าเอาช่องเดียว2ช่องนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปให้เลือกตามเล่มเลยนะครับ ประมาณนี้
ครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมของน้ำจิ้มนะครับตามสไตล์ hotpot หรือ mala นะทุกคนมันจะมีน้ำจิ้มให้เราปรุงเยอะมากซึ่งก็เสียค่าน้ำจิ้มไปแล้วนะก็คือกินได้ไม่อั้นสำหรับน้ำจิ้มตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีสูตรให้เลือกมากมายนะท่านผู้ชมก็คือเขาจะมีบอกว่ามีสูตรอะไรบ้างแล้วก็แต่ละสูตรมันจะมีวิธีทำด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำสูตรนี้กันดีกว่าน้ำมันงาสูตรสวยนะท่านผู้ชมกินแล้วจะสวยไหมนะกินแล้วหน้าเราจะเด้งหรือเปล่าเรามาดูกันซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนนะครับผมน้ำมันพริกเล็กน้อยจัดไป แล้วก็น้ำมันพริกเล็กน้อยนะครับ น้ำมันพริกอันนี้ก็คือแต่ละอันมันจะมีเขียนอยู่ว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็ถัดไปถั่วอะไรนะถั่วลิสงบดเล็กน้อยอันนี้นะครับถั่วลิสงบดเล็กน้อยไม่รู้ว่าเล็กน้อยมันคือเท่าไหร่เหมือนกันนะท่านผู้ชม <laughs> งาขาวงาขาวนะครับงาขาวอยู่ตรงนี้นะครับผมงาขาว งาขาวแล้วก็น้ำมันพริกเล็กน้อยน้ำมันงาเล็กน้อยน้ำมันพริกกับน้ำมันงา น้ำมันพริกนี้นะครับ แล้วก็น้ำมันงาตรงนี้ก็คือเนี่ยเขาจะเขียนบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะท่านผู้ชมก็ทำตามสูตรได้เลย สุดท้ายจะเป็นซอสซาช่าเล็กน้อยนะครับก็คืออันนี้ นี่อันนี้ก็คือได้ละ นะครับก็คือ สูตรสวยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูว่ากินแล้วหน้าเราจะเด้งหรือเปล่าเขาไม่สูตรสวยนะครับผม ครับผมตอนนี้นะครับเมนูก็มาหมดแล้วนะครับก็คือสั่งไปค่อนข้างหลายอย่างนะก็คือตรงนี้จะมีเซตที่เป็นผักนะครับก็คือผมจะสั่งเป็นปวยเล้งแล้วก็ตรงนี้เป็นเซตหมูรวมนะท่านผู้ชมดูครับ เซตหมูรวมเขาก็จะจัดจานมาสวยงามประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม นี่อันนี้หมูรวมใครใส่เนื้อก็ลองได้นะมันจะมีคอหมูแล้วก็สันคอหมูแล้วก็3ชั้นนะครับเซตหมูรวมเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเซตใหญ่เลยนะ แล้วก็ทีเด็ดที่ขาดไม่ได้ของการกิน hotpot นะครับก็คือ ฟองเต้าหู้ทอดนะท่านผู้ชมคือฟองเต้าหู้ทอดของที่นี่จะใหญ่มากแนะนำให้สั่งเซตเล็กก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ามาสั่ง2คนเนี่ยอันนี้ก็คืออิ่มแล้วอะใหญ่มากแล้วก็กรอบกรอบนอกนุ่มในนะอร่อยจริงๆนะฟองเต้าหู้ทอดนะแล้วผมก็จะสั่งอันนึงจะเป็นตัว กุ้งสับนะครับผมกุ้งสับกับไข่กุ้งนะจริงๆเดี๋ยวจะมีพนักงานมาปั้นให้เราด้วยนะแล้วก็จะใส่น้ำซุป ลืมไปที่น้ำซุปของเรานะท่านผู้ชมผมจะสั่งเป็นซุปมะพร้าวนะครับช่องนี้แล้วก็ช่องนี้เป็น mala นะครับแล้วก็ช่องนี้เป็น collagen เนี่ยทุกคนเห็นไหม collagen มันจะเป็นแบบนี้เลยครับเข้มข้นมาก เนี่ย มันจะเป็นแบบ เด้งๆเลยอ่ะกินเสร็จแล้วหน้าเด้งแน่นอนนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตัวซุปมะเขือเทศนะครับก็คือทั้ง4ซุปเนี่ยสดได้นะครับแล้วก็นี่ครับเซตน้ำจิ้มของผมเองนะครับ คนเดียว6ถ้วยนะท่านผู้ชมคือน้ำจิ้มมันจะมีให้เลือกหลายแบบเพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองไปทำได้ไม่อั้นนะครับผมประมาณนี้เลย นะเดี๋ยวไปชิมน้ำซุปกันดีกว่านะครับ ครับท่านผู้ชมก็คือหมูตอนที่สั่งมาดูมันน้อยนะผมก็เลยจัดมาเพิ่มนะครับสำหรับ หมูสไลด์นะท่านผู้ชมหมูสไลด์นี้เป็นเซตใหญ่นะครับราคาประมาณ 200-300 นะเซตนี้นะครับผมก็จริงๆถ้าใครกินไม่อิ่มอย่างผมเนี่ยเป็นคนกินเยอะกินจุก็สั่งมาได้นะราคาไม่รู้ว่ารวมๆเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็นี่น้ำซุปที่ผมทำมาแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซดให้ดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับคือน้ำจริงน้ำซุปอะผมว่าน่าจะกินได้เพราะว่าเขาอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะร้านนี้มันจะเป็นร้านที่เน้นสุขภาพนะครับแล้วก็ เพื่อความสวยงามโดยเฉพาะซุป collagen นะนี่ ชิมซุป collagen ก่อนเลย มันคือ collagen จริงๆมีแบบความหนึบ ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ละมุนละมุนเหมือน collagen เลย อร่อยนะแล้วก็ที่อร่อยอันนึงคือมะเขือเทศนะครับผมชอบมากมะเขือเทศนะครับ คือมะเขือเทศอร่อยสุดปกติผมซดไปประมาณ 2-3 ถ้วยเลยนะครับมะเขือเทศกับ collagen เนี่ย น้ำซุปนะครับน้ำซุปถ้าหมดเขาจะมาเติมให้แต่ว่าที่เขาเติมมันจะเป็น น้ำใสนะครับเพราะว่าหัวเชื้อมันจะอยู่ในนี้อยู่แล้วเขาจะเติมเป็นน้ำใส แล้วก็ตัวซุปที่เป็นมะพร้าวนี่ก็อร่อยส่วนไหนที่เป็น mala เนี่ยก็คือใช้จุ่มหมูกินเนาะไม่ควรซด mala นะท่านผู้ชม แต่จะลองก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่า มาครับท่านผู้ชมเรามาลองฟองเต้าหู้กันดีกว่าคือจริงๆการกินฟองเต้าหู้กับ hotpot เนี่ย มันควรจะจุ่มนิดเดียวเนาะแล้วก็เอาขึ้นเลยผมจะกินกับซอสมะเขือน้ำซุปมะเขือเทศนะครับก็คือจุ่มแบบไม่นานอ่ะไม่ให้มันเปื่อยยุ่ยนะครับ ก็สักพักหนึ่งไม่รู้ผมทำถูกไหมนะ <laughs> ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับให้มันเข้าเนื้อนะเข้าเนื้อแบบนี้นะแล้วก็เอาขึ้นมานะครับ นี่เดี๋ยวมาชิมกันสักคำหนึ่งนะครับ ก็คือจริงๆตัวเนี้ย มันจะได้น้ำซุปขึ้นมาในอยู่ซึมซับอยู่ในฟองเต้าหู้นะท่านผู้ชม แล้วพอเรากินเนี่ยมันจะได้รสชาติของมะเขือเทศเข้าไปเต็มๆนะครับ จัดไปกับคำแรก อันนี้กูดมากนะท่านผู้ชม เพราะว่า มันกรอบนอกนุ่มในก็คือถึงแม้เราจะลวกไปแล้วเนี่ยแต่มันยังมีความกรอบอยู่นะครับฟองเต้าหู้ที่ดีควรจะเป็นแบบนี้เองก็คือ มันควรจะคงความกรอบไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็กินกับน้ำซุปจะอร่อยมากนะ
Nice.
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็หมูผมสุกแล้วนะหลังจากรอมาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่ากับหมู collagen ก่อนเลย คือจริงๆก็คือประมาณนี้เนาะแล้วก็น้ำจิ้มนะทุกคนน้ำจิ้มผมเยอะมากอย่างที่บอกไปก็เลือกสั่งเอาได้นะ ก็มันจะเป็น hotpot เนาะแล้วก็กินคล้ายชาบูแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมซดน้ำนะท่านผู้ชม collagen นะครับ Very good มาก หมูอร่อย น้ำอร่อย มาครับต่อไปเราจะมาลองซุปมะพร้าวกันบ้างนะท่านผู้ชมเพราะว่าลอง collagen กับมะเขือเทศเรียบร้อยแล้ว ถึงคิวของน้องซุปมะพร้าวของเราบ้างนะครับคือซุปมะพร้าวเนี่ยท่านผู้ชมดูครับเขาจะมีเนื้อมะพร้าวด้วยนะนี่ เนื้อมะพร้าวเลยนะครับแบบนี้เลยแล้วก็จะมีเห็ดหูหนูด้วยนะผมเรียกมันว่า สาหร่ายไม่รู้มันคืออะไรนะ <laughs> จำชื่อนะท่านผู้ชมไม่เป็นไรช่างมันแล้วก็มาขอลองคือจริงๆซุปมะพร้าวเนี่ยก็อร่อยนะท่านผู้ชมตอนแรกเนี่ยผมมองข้ามมันไปเหมือนกันนะแต่พอได้มาลองกินแล้วเนี่ย คือมันอร่อย ทุกคนไม่ควรมองข้ามแบบผมนะคือตอนแรกผมไม่กล้ากินเลยเพราะว่ามันเป็นซุปมะพร้าวไงไม่รู้มันจะอร่อยไหม แต่พอได้ลองลิ้มรสแล้วเนี่ย มันอร่อยมากโดยเฉพาะการกินกับน้ำมันงานะแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม มันละมุนมากครับท่านผู้ชม อร่อยครับ มาครับถัดไปเป็นซุปสุดท้ายในหม้อของเรานะครับก็คือซุป mala นะท่านผู้ชมจริงๆ mala เนี่ยผมเป็นคนชอบกิน mala มากเลยนะครับโดยเฉพาะ mala hotpot นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ร้านนี้อร่อยนะเท่าที่ผมกินมาแล้วกันสำหรับซุป mala นะครับก็คือใช้ได้มีความเผ็ดนี่ หมู mala ของผมเองนะครับก็คือเป็นคนชอบกิน mala มากมันเผ็ดลิ้นชาเนี่ยยิ่งชอบเลยนะ mala เราจิ้มกับอะไรดี ผมจะจิ้มกับ น้ำมันงาและถั่วนะมันเป็นถั่วด้วยนะท่านผู้ชมมา เผ็ดมากเผ็ดอร่อยมากครับร้านนี้ เยี่ยม มาครับจริงๆเนี่ยเวลาผมมากินร้านนี้นะครับจริงๆแล้วผมจะมีสูตรลับอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือว่าตัวน้ำจิ้มเนี่ย ผมจะผสมตัวน้ำซุป collagen เข้าไปนะอันนี้เป็นสูตรลับของผมเองนะเนี่ยน้ำซุป collagen นิดนึงเนี่ยผมจะผสมเข้าไปในพวกน้ำมันที่เป็นน้ำมันน้ำจิ้มน้ำมันงา นะซึ่งไม่รู้ว่ามันกินมันถูกหลักหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ทำประจำแล้วก็ อร่อยนะท่านผู้ชมแล้วก็ไม่มีอาการท้องเสียนะรับประกันแล้วนะครับผมเพราะว่าทำประจำ เป็นการเพิ่ม collagen ในทุกอนูนะแม้กระทั่งน้ำซุปและน้ำจิ้มนะครับผม ก็ประมาณนี้นะคน แล้วก็ตัวน้ำซุปของที่นี่นะครับท่านผู้ชมก็คือมันจะมีเม็ดที่เรียกว่า เม็ดเก๋ากี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นภาษาจีนนะครับ เป็นเม็ดส้มๆผมขอพยายามคีบนี่ ซึ่งมีประโยชน์ในการบำรุงอะไรหลายอย่างในร่างกายนะน่าจะบำรุงตาด้วยนะครับท่านผู้ชมตัวเม็ดเก๋ากี้ซึ่งจริงๆเม็ดเก๋ากี้เนี่ยมันมีอยู่ในหลายซุปเลยนะอันแรกก็คือซุปมะพร้าวแล้วก็ซุป แม้แต่ซุป mala นะก็ยังมีเม็ดนี้อยู่นะท่านผู้ชมแล้วก็ซุป collagen ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีประโยชน์ต้องกินนะท่านผู้ชม มาครับสำหรับของหวานของร้านนี้นะครับจริงๆร้านนี้มีของหวานกับของกินเล่นด้วยนะท่านผู้ชมซึ่งราคาเขารวมไปแล้วในราคาตอนจ่ายเงินนะคนละ40 บาทกินได้ไม่จำกัดนะสำหรับของหวานกับของกินเล่นนะครับของหวานก็จะมีเป็นตัวนี่ แตงโมนะครับแล้วก็แก้วมังกรแล้วก็ passion fruit เขาเรียกว่าอะไรเสาวรสเนาะ ก็คือไม่จำกัดนะทุกคนใครจะชอบกินเยอะก็จัดเลยนะแต่ผมไม่ได้ชอบมากผมก็จะชิมแค่นิดหน่อยพอนะท่านผู้ชม เปรี้ยวเลยเหมือนมันน่าจะมีเกลือด้วยนะจริงๆมันต้องกินกับเกลือเนาะพวกไอ้พวกเนี้ยนะครับ เปรี้ยวอร่อยนะครับ แตงโมล่ะแตงโมเรารสชาติเป็นยังไงนะท่านผู้ชม แตงโมอร่อยนะครับท่านผู้ชมก็มาลองดูได้ ไป ครับท่านผู้ชมก็ทีเด็ดของร้านนี้อย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะยูสุน่าจะน้ำยูสุนะท่านผู้ชมก็คือเป็นเหมือนมะนาวส้มยูสุแล้วกันไม่ใช่มะนาวเนาะส้มยูสุ ยูสุช็อตนะครับกับ ที่เช็ดมือนะครับที่เช็ดมือ Beauty in the Pot นะท่านผู้ชมเขาบอกเลยว่า hotpot เพื่อความสวยและความงามนะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่เพื่อสุขภาพและความงามก็คือกินแบบ healthy นะท่านผู้ชมก็มากินกันได้นะเติม collagen นะครับกับยูสุช็อต อร่อยมากยูสุช็อตนะครับสุดยอดแต่ว่าอันนี้ไม่บุฟเฟ่นะมีให้แค่คนละถ้วยนะท่านผู้ชม เยี่ยม ก็โดยรวมโอเคนะครับก็คือ เป็น hotpot เพื่อสุขภาพนะครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ที่ผมก็กินเสร็จแล้วนะครับ ก็คือก่อนจากกันเนี่ยจะมาสรุปให้ว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่โอเคนะครับเป็น hotpot เพื่อสุขภาพและความงามโดยแท้จริงนะครับ ก็คือจุดเด่นของเขาคืออยู่ที่น้ำซุปนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นซุป homemade เพื่อใช้บำรุงสุขภาพด้วย สูตรเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ปรุงสุกใหม่ทุกวันด้วยนะครับ โดยเฉพาะซุป collagen นะท่านผู้ชมเขาบอกว่าเคี่ยว 8 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะกินด้วยแล้วก็เสริม collagen ด้วยนะก็ให้มาลอง Beauty in the Pot ได้นะ อันนี้คือไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ก็ review ด้วยใจว่ามากินอยู่แล้วนะท่านผู้ชม ก็ Beauty in the Pot นะครับ กินเพื่อความสวยงาม เติม collagen ได้นะ แล้วก็ร้านนี้อยู่ตรงพระราม 9นะครับ ใครเดินทางรถไฟฟ้าก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินลงสถานีพระราม 9 แล้วก็เดินประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ร้านจะอยู่ ใกล้ๆรถสถานีพระราม 9 เลยนะครับ แล้วก็ราคาที่ผมกินวันนี้เนี่ยที่เห็นไปตอนแรกก็คืออยู่ที่ 2,000 2,300 นะครับประมาณก็ต่อหัวคนละพันนะครับ ตกประมาณนั้น ราคาก็คือโอเคเลยตามคุณภาพหมูคุณภาพดีน้ำซุปเยี่ยมนะครับ โดยรวมใช้ได้นะ เด่นจุดเด่นเลยคือ collagen นะครับห้ามพลาด ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ไว้เจอกันต่อใน part ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ